ก็นะครับสวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ วันนี้นะครับใครที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับแตกสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผมก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ไม่เพียงแต่สมาชิกที่ถูกวันนี้แอดเปิลก็ เข้าเต็มประตูเหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับชุดสองตัวตรงๆบนล่างนะครับหกชุดนะครับ สองตัวตรงๆบนล่างหกชุดนะครับเต็มเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับก็ยินดีกันไปเลยนะครับ ออกบนนะครับสามศูนย์เจ็ด นะครับเต็มเต็มเลยนะครับ เก้า เจ็ด โอ้โหมาบนล่างเลยครับงวดนี้นะครับ ดีใจกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับผมก็โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับชุดนี้ แอดเปิลบอกว่า ชุดสองตัวบนล่างนะครับให้หาซื้อลอตเตอรี่นะครับส่วนใครที่หาซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับโอ้โหลุ้นรางวัลใหญ่กันเลย ลุ้นรางวัลใหญ่กันได้เลยนะครับเนี่ยชุดสองตัวบนล่างนะครับหกชุดโอ้โห ชุดนี้นะครับแอดเปิลมั่นใจที่สุดเลยครับโค้งสุดท้ายด้วยนะครับที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับชุดบนล่างนะครับได้เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับชุดนี้นะครับ ดีใจด้วยนะครับ อ่าถัดมานะครับ ถัดมาเลขดับล่างนะครับไม่ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนนะครับดับห้านะครับการันตีตัวดับได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผลรางวัลออกเก้าเจ็ดนะครับ ดับอยู่อีกแล้ว นะครับดับอยู่อีกแล้วนะครับทั้งหมดก็ที่ผมลงให้นะครับเลขดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกงวดนะครับดับอยู่นะครับสิบหกงวดติดนะครับ ดับนะครับ อ่าสูตรที่สองเข้าอีกแล้วนะครับมาดูกันเลยนะครับหลักสิบร่างนะครับ สรุปนะครับในชุดหลักสิบร่างนะครับสามสูตรงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับชุดสรุปนะครับ ฟันอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับ หลักสิบร่างนะครับได้เก้านะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ได้เก้านะครับออกเก้าเจ็ดอีกแล้วนะครับอืมเข้าอีกแล้วครับหนึ่งกุมภาพันธ์ ดีใจด้วยนะครับชุดสิบล่างนะครับก็เข้าอีกเต็มประตูอีกแล้วนะครับสามสูตรชุดสรุปนี่ครับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยินดีด้วยนะครับ อ่าต่อไปนะครับเห็นไหมครับ โค้งสุดท้ายนะครับเลขวิ่งบนล่างนะครับตัวเดียว เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับที่เน้นนะครับผมให้เทียบชนให้สองสูตรเต็มประตูอีกแล้วครับ เลขเก้านะครับท่านผู้ชม นี่ครับจับคู่ให้นี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดออกอีกแล้ว นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับวิ่งนะครับเกินร้อยนะครับออกเก้าเจ็ดตรงๆนะครับดีใจด้วยครับนี่ครับ เฮกันสนั่นหวั่นไหวนะครับเป็นชุดที่สองที่สามแล้วนะครับ อ่ะมาดูชุดที่สี่นะครับโอ้โหเฮกันสนั่นอีกแล้ว ปักหลักสิบบนนะครับชุดสรุปสี่สูตร นะครับ สิบบนชุดสรุปสี่สูตรนะครับเป็นไงครับเน้นให้เต็มๆเลยเห็นไหมครับ ปักหลักสิบบนผมเน้นให้ที่เลขศูนย์ เห็นไหมครับ ผมเน้นให้ที่เลขศูนย์นะครับเน้นกันจากหนักเลยเห็นไหมครับผลรางวัลนะครับ ออกสามศูนย์เจ็ด เต็มๆเลยครับนี่ครับ หลักสิบบนนะครับเห็นไหมครับ เน้นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เน้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยออกสามศูนย์เจ็ด ชุดนี้ก็เปี้ยงอีกแล้ว นะครับเปี้ยงกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับโอ้โหสูตรหวย อ่ะมาดูเลขวิ่งกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เลขวิ่งบนสองสูตรนะครับชนแล้วมานะครับงวดนี้ เข้าอีกแล้วครับ เข้าเลขสามนะครับงวดนี้เห็นไหมครับ ออกสามศูนย์เจ็ด เต็มประตูเลยนะครับส่วนชุดนี้ นะครับชุดนี้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เป็นไงนะครับชุดนี้เอาแค่สองชุดนี้พอเลยนะครับนี่ครับ เอาแค่สองชุดนี้พอนะครับผมดีใจด้วยจริงๆสองตัวนะครับชุดสองตัวตรงๆบนล่างเนี่ยหกชุดเนี่ย เป็นไงครับ รวยกันยกห้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มเฟซที่ใครเข้าไปแล้วนะครับ ใครที่เข้าไปแล้วนะครับทางกลุ่มเฟซนะครับรวยกันตรงๆรวยกันตรงๆเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเฮกันสนั่นคลิปหน้านะครับอย่าพลาดติดตามไว้เลยนะครับผมจะลงชุดสองตัวตรงๆบนล่างหกชุดให้เลย สองตัวบนตรงๆบนล่างนะครับหกชุดให้ก่อน ใครที่ติดตามเลขเด็ด Apple เจอกันแน่นอนคลิปหน้าให้ทุกท่านนะครับถ้าเจอคลิปนี้นะครับหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลย เข้าเต็มๆนะครับเข้าเต็มๆบนล่าง Apple นี่ครับเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างได้เก้าเนี่ยจับคู่ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตรงๆเดี๋ยวเจอกันแน่นอนสองชุดนี้ พร้อมด้วยกับเลขดับ เลขดับล่างนะครับดับสนิทสิบหกงวดติดพร้อมด้วยกับชุดสิบบน สิบบนฟันเน้นๆที่เลขศูนย์ เทียบชนให้สี่สูตรนะครับ <coughs> พร้อมชุดสิบล่างตามให้อีกสามสูตร ฟันตรงๆไปที่เก้าออกเก้าเจ็ดนะครับ สรุปหวย ชุดสรุปนะครับสามตัวเกือบแตกนะครับเราได้แค่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ชุดสรุปนะครับบนล่างโอ้โหเฮกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเจอกันแน่นอนในงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ นะครับสิบหกกุมภาพันธ์ผมจะประเดิมด้วยชุดสองตัวบนล่างตรงๆคือชุดนี้ นะครับสำหรับวันนี้ดีใจด้วยจริงๆนะครับดีใจด้วยกับ ทุกท่านด้วยนะครับดีใจจริงๆนะครับ ดีใจด้วยนะครับ ทุกท่านผมอาจจะมีอะไรให้ดูนิดๆหนึ่งนะครับ สามศูนย์เจ็ดลอตเตอรี่เสียดายมากไม่เป็นไรนะครับดีใจกับทุกท่านที่ถูกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับสูตรนี้แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ